ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ไล่ล่าคนร้ายขับรถหลบหนีกว่า 50 กิโลเมตร หลังขโมยรถยนต์ข้ามจังหวัด โดยมีการขับรถชนตำรวจและมีอาวุธมีดแทงเจ้าหน้าที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 5 บกทล พิษณุโลก ได้รับแจ้งว่ามีเหตุลักทรัพย์รถยนต์ปาเจโร่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำรวจจึงได้วิทยุวางแผนสกัดจับตามยุทธวิธีที่ได้ฝึกมา และสั่งการให้หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงบ้านป่าจังหวัดพิษณุโลกทำการสกัดจับบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขที่ 11 ขาเข้า ด้านหน้าหน่วยบริการ ต่อมารถคันดังกล่าวได้ขับฝ่าจุดสกัด ขณะเดียวกันตำรวจทางหลวงก็ได้ขับรถวิทยุสายตรวจทางหลวงหมายเลข 3505 ติดตามอย่างกระชั้นชิด และได้ประสานวิทยุสายตรวจหมายเลข 5303ที่มีจ่าสิบตำรวจพีรวัตรมีศิลารัตน์และจ่าสิบตำรวจสายชนศิลาสายเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพิษณุโลกสกัดจับบริเวณทางหลวง 126 ขาออก โดยได้ประสานรถพ่วงจอดปิดเส้นทางกีดขวางเส้นทางบริเวณแยกสกัดน้ำมันอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ดาบตำรวจประทีปและร้อยตำรวจโทนิคมได้ขับขี่ไล่ล่าตามมาอย่างกระชั้นชิด และได้พยายามเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหา ทราบชื่อภายหลังคือนายกรกฎอายุ 31 ปี โดยนายกรกฎได้พยายามนำอาวุธมีดที่พกมาแทงดาบตำรวจประทีปมีอุดรและจ่าสิบตำรวจพีรวัตรมีศิลารัตน์ และพยายามจะชิงเอารถวิทยุสายตรวจทางหลวงเพื่อที่จะขับหลบหนี แต่ตำรวจทางหลวงได้ใช้อาวุธปืนยิงสกัดไปที่บริเวณมือด้านขวาของผู้ต้องหา เพื่อที่จะหยุดยั้งคนร้าย และสามารถควบคุมตัวมาได้นำตัวผู้ต้องหาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราช และดำเนินคดีที่สภ.เมืองพิษณุโลกต่อไป